ทำอะไรคะเนี่ย กินหรือเปล่าคะ อันนี้เรียกว่ากินเหรอคะ ไหนลองเอาช้อนออกสิคะ
ใช่
โอ้โห อูมามิเกินไปหรือเปล่าคะ โอ้มีราดน้ำกะทิด้วยนะคะ อันนี้อะไรคะ ข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วงข้าวเหนียว
<laughs> มันจะเหมือนมะม่วงข้าวเหนียวมากกว่านะคะ จ้า เสร็จแล้วนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ฝีมือ Popklin นะคะ อูมามิ แน่นอนนะคะ อูมามิ นี่ จานเบลิ่มเทิมนะคะ อูมามิ โอ้ yes ชิมนะคะ ชิมนะ อูมามิ หวานมาก เนี่ยดูกินนะคะ กินแบบว่า กองใหญ่ๆนะคะ อุ้ยไม่ค่อยเค็มนะคะ อูมามิ มะม่วงนะคะ ซื้อมาโลละ20 บาท ข้าวเหนียวทำเอง จานนี้นะคะ ตก มะม่วงตีละ5 บาทนะคะ ข้าวเหนียว
Say baby, say baby, say baby, what you doing? What you doing? Where you at? Where you at? Oh, you got plans. You got plans. Don't say that. Shut your I'm sipping wine in a robe. I look too good to be alone. My house clean, my pool warm. Just shake smooth like a newborn. We should be dancing.
วันนี้นะคะเราทำข้าวเหนียวมะม่วงกินเองนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ อันนี้มะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ก็ จะคดดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ฉ่ำดีนะคะ มันมากเลยนะคะ นี่นะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ เพราะเราเก่งนะคะ เราทำกินเองได้นะคะ ไม่เห็นจะต้องไปซื้อเลย ไอ้ที่เราไปนั่งๆนะคะ ตามคาเฟ่นะคะ เราก็แค่เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ แต่อันที่จริงแล้วอ่ะ เราก็ทำกินเองได้